สวัสดีครับ ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่รายการสามัคคีประชาชน อยู่กับผมขจรศักดิ์ชาวเจริญรัตน์ครับ คุณผู้ชมครับนับตั้งแต่วันที่ สี่ สิงหาคมเดือนที่แล้วนะครับ จนถึงวันนี้ ยี่สิบเจ็ด กันยายนนะครับ ก็ ห้าสิบสี่ วันของการก่อตั้งและของการที่เรียกว่าการจัดกองทัพประชาชนโค่นระบอบทักษิณเกิดขึ้นนะครับ ผมอยากจะรู้เหมือนกันว่านับตั้งแต่นี้ต่อไปเนี่ยการจัดกระบวนการทัพต่างๆจะอยู่ในรูปแบบใดนะครับ วันนี้เราจะมารู้กันนะครับว่าหลักการทำสงครามนั้นเขาเป็นอย่างไร และนับตั้งแต่นี้จะต้องมีการปรับกลยุทธ์อะไรอีกบ้างนะครับ แขกรับเชิญของเราในวันนี้ท่านเป็นอดีตรองผู้บัญชาการทหารสูงสุดพลเรือเอกชัยสุวรรณภาพ สวัสดีครับ
ครับ
คุณผู้ชมครับสามารถที่จะเตรียมคำถามไว้ให้ดีนะครับ หนึ่งชั่วโมงผ่านไปจะเป็นของแขกรับเชิญและอีกครึ่งชั่วโมงที่เหลือนะครับ ในเวลาสี่ทุ่มถึงสี่ทุ่มครึ่งก็จะเป็นเวลาของคุณผู้ชมที่จะ ส่งคำถามมาเพื่อที่จะให้ท่านถามก็ได้ หรือว่าท่านจะมีเรื่องราวที่จะมาบอกเล่าให้กับเราได้ทราบกัน ผมถือว่าท่านก็ถือว่าเป็นหนึ่งในผู้ที่รู้อาจจะเป็นผู้ที่เสนอข้อคิดดีๆให้กับเราก็เป็นไปได้นะครับ เมื่อสักครู่นี้ผมได้เกริ่นไปถึงการเปิดตัวกองทัพประชาชนโค่นระบอบทักษิณนะครับท่านชัยครับ และ พูดถึง ห้าสิบสี่ วันของการก่อตั้งจนถึงขณะนี้ ผมไม่แน่ใจเหมือนกันว่าใน ยุทธศาสตร์ของการก่อตั้งเนี่ย เรา จำกัดความว่าณขณะนี้เนี่ยเราอยู่ใน เขาเรียกว่าขั้นหรือว่าสเต็ปตรงไหนแล้วนะครับท่าน
โดยข้อเท็จจริงใน การทำงานของ มวลชนเนี่ยเรามาจากที่ต่างๆกัน
ครับ
ในหลักการทางยุทธศาสตร์และหลักการในการปฏิบัติคงไม่มีเพราะมาจากนานาที่กัน
อืม
แต่เนื่องจากพวกผมเป็นทหาร
ครับ
และผมก็มีหลักการในการที่ทำงานในลักษณะทำนองนี้นะฮะแต่ว่า ไม่สามารถจะมาใช้กับทางประชาชนได้ทั้งหมดก็จะคัดลอกบางส่วนที่เห็นว่ามันมีประโยชน์
ครับ
ประการแรกเลยที่เรามานั่งคิดว่าเรา เราจะเอาประชาชนมารวมอยู่ด้วยกันเนี่ย
อืม
เราต้องการอะไร สิ่งที่เราต้องการอันแรกก็คือ
ครับ
คือ มวลมหาประชาชน
อืม
แต่การจะนำมวลมหาประชาชนมาแล้วเนี่ย มันก็มีขั้นตอนในการทำซึ่งค่อนข้างจะยากอยู่เหมือนกัน นะครับแต่เราก็พยายามทำจนกระทั่งมาถึงขนาดนี้ก็อยู่ในเกณฑ์ยอมรับได้
ครับ
ตอนนี้การทำงานเนี่ยเมื่อมหาประชาชนมาอยู่รวมกันเยอะๆเนี่ย เราจะทำยังไง มันก็จะต้องมีวิธีคิดและขั้นตอนในการทำโดยอาศัย <coughs> หลักการในการ ในการทำงานของทหารนะฮะอย่าเรียกหลักการสงครามเพราะว่า
หมายความว่าท่านกำลังจะบอกว่าหลักการทำงานของทหารหรือว่าการหลักการสู้รบเนี่ยเอามาประยุกต์ใช้ได้
ครับ เอามาประยุกต์ใช้แล้วก็จะแต่ไม่ถึงกับทั้งหมด เพราะว่า
ครับ
ความพร้อมแล้วก็สิ่งแวดล้อมมันไม่เหมือนกันนะครับ
ครับ
เราก็อาศัยหลักที่มันน่าจะ น่าจะเป็นประโยชน์กับเรา โดยเฉพาะ ขั้นแรกเลยเนี่ย
อืม
กองทัพประชาชนเนี่ย ระบอบทักษิณเนี่ยมีแนวทางที่ต่างจาก ภาคประชาชนอื่นๆในเรื่องเราดำรงความมุ่งหมาย
ครับ
นะครับหลักข้อที่หนึ่งคือการดำรงความมุ่งหมายเราจะไม่ทะเลาะกับข้างเคียง เราเดินไปหาเป้าหมายเราอย่างเดียวเป้าหมายเราคืออะไรเราบอกประชาชนไปแล้วเราบอกสังคมไปแล้วว่าเราจะโค่นระบอบทักษิณระบอบทักษิณนี่ไม่ใช่รัฐบาลนะครับ
ครับ
คำว่าระบอบทักษิณเนี่ยคือรากเหง้าของทักษิณเนี่ยมันยิ่งใหญ่มากที่มัน
อืม
ทำให้ประเทศเสียหาย เพราะฉะนั้นการการที่จะทำงานนี้ได้ต้องมีพละกำลังที่เข้มแข็งและก็มีความเป็นอันหนึ่งอันเดียวกันสูง
ครับ
เราถึงได้ เราไม่ ไม่เอ่อไม่มีผล เราจะไม่กระทบกับข้างเคียงหรือใครก็แล้วแต่ที่ไม่ใช่เป้าหมาย
ครับ
ใช่ไหมเขาเรียกดำรงความมุ่งหมายความมุ่งหมายจะไปสู่โค่นระบอบทักษิณแล้วก็เดินไปอย่างสุภาษิตของสเปนหรือไงถ้าผมจำไม่ผิดหรือสวีเดนเขาบอกว่า ถ้าเราจะไปเอางานใหญ่หรือเอาจะเอารางวัลแล้วเนี่ยอย่าไปยุ่งกับหมากัด หมาเห่าหมากัดที่ปล่อยมันไม่ใช่ต้องหาไม่เตะมัน
มันเป็นแค่รายละเอียดปลีกย่อยละ
<laughs> เพราะว่า
พุ่งเป้าอย่างเดียวเลย
พุ่งเป้าอย่างเดียวก็วิ่งไปหาเป้าหมายครับ
ก็ ก็คือข้อที่หนึ่งก็คือเป็นศูนย์กลางการประสานงานองค์กรกลุ่มเครือข่ายพรรคการเมืองที่มีเป้าหมายร่วมกันในการโค่นระบอบทักษิณให้สิ้นซากจากแผ่นดินไทย
ครับ ครับ
นะครับ
ครับแต่แต่มันมีข้อชัดเจนที่พวกเราไม่ค่อยเข้าใจคือว่า
ก็ ครับ
ผมถูกฝ่ายข้างเคียงเนี่ย
ครับ
กระทบกระเทียบอยู่เรื่อยแต่ผมเฉย
เดี๋ยวมีมี
เพราะเพราะว่า
มีอะไรบ้างครับที่โดน
โอ้เยอะฮะอย่าอย่าไปพูดเลย
<laughs> ครับ
เมื่อเปิดมาใหม่ๆทั้งดูถูกเยาะเย้ยถากถางแล้วกล่าวร้ายประณามผมก็เฉยๆเพราะว่าผมไม่มีศัตรูกับใคร
ครับ อืม
นะแล้วเราก็เฉยแต่เรามุ่งไปสู่อันเดียว
ครับ
จนถึงขณะนี้คนที่กล่าวร้ายเราคนที่ว่าเราก็เริ่มมาเป็นพวกเรา
อ๋อ
ใช่ไหมเพราะว่า
ครับ
มีองค์กรบางองค์กรเนี่ยเปิดศึกรอบตัวหมด ไอ้นนก็ไม่ได้ทะเลาะเขาหมดแล้วท่านจะรบกับใครเนี่ย
สุดท้ายก็เหลือหัวเดียวกระเทียมลีบ
ก็ท่านไม่มีเพื่อนน่ะใช่ไหมเพราะฉะนั้นท่านต้องดำรงความมุ่งหมายทั้งทั้งที่องค์กรที่ว่าเนี่ยแต่ผมไม่เอ่ยชื่อเนี่ยก็มีเป้าหมายเดียวกับผมนี่แหละ
อืม ครับ ครับ อืม
นะแต่ว่าเขาก็ใครมาอะไรกับข้างเคียงเขาไม่ได้หมดซึ่งมันผิดหลักการสงครามนะหลักการสงครามมันต้องมุ่งสู่ความมุ่งหมายเดียวนี่คือข้อหนึ่งเลย
ครับ ครับ สอง ข้อที่สองนะครับ จัดตั้งและขยายมวลชนผู้รักชาติ รักสถาบันพระมหากษัตริย์ รักประชาธิปไตย หวงแหนแผ่นดินให้สามัคคีรวมตัวกันมากขึ้น เป็นมวลมหาประชาชนในทุกจังหวัด
อันนี้เราก็กำลังทำอยู่
ครับ
กำลังทำอยู่เราก็ออกเดินสายผมก็ออกเดินสายต่างจังหวัดอยู่เรื่อยๆนะครับ
อืม
แต่บางครั้งเนี่ยเราไม่ค่อยมาบอกให้สังคมรู้เพราะว่า สิ่งที่เราได้รับจากระบอบทักษิณเนี่ยคือการข่มขู่คุกคามและขัดขวาง
ครับ
เพราะฉะนั้นเราจะทำอะไรเราก็ต้องเงียบๆเราไปทำของเราเพราะไม่งั้นแล้วคนที่ขัดขวางเราเนี่ยไม่ใช่ฝ่ายตรงข้ามเรานะเจ้าหน้าที่รัฐครับ
อื
เจ้าหน้าที่รัฐเลยครับเพราะว่าเขามีอำนาจรัฐเขาก็สั่งเจ้าหน้าที่รัฐเนี่ยใครจะนึกว่าในประเทศไทย
ม ครับ
คนที่มีความเห็นต่างเนี่ยกับผู้ที่เป็นรัฐบาลซึ่งไม่ใช่รัฐะนะ มาชั่วคราวแล้วก็ไปแต่เจ้าหน้าที่รัฐเนี่ยยอมเป็นขี้ข้า
ครับ
กล้าที่จะทำตามเขามาละเมิดกฎหมายเนี่ยมากดขู่ข่มเหงคุกคามเรา
ครับ อืม
ซึ่งมันเป็นเสรีภาพของเราตามรัฐธรรมนูญเขาก็กล้าทำเราก็ทำอะไรเขาไม่ได้เพราะเขามีอำนาจรัฐนอกจากจดบันทึกไว้
ครับ
จดบันทึกไว้ว่าข้าราชการคนไหนมีพฤติกรรมที่ไม่เป็นกลางหรือว่า มีพฤติกรรมที่รับใช้นักการเมืองมากกว่ารับใช้ชาติ
ตอนนี้มีการจดบันทึกกันอยู่
โอ้จบไปเยอะแล้วฮะเยอะว่าผู้ว่าราชการจังหวัดนี่จมเลยจัดงานนั้นเกิดให้คุณทักษิณอย่างนี้มันเรื่องอะไรถ้าเป็นผู้ว่าราชการจังหวัดใช่ไหมฮะ
<laughs> อ๋อ ครับ
ชัดเจนเยอะฮะเยอะ เพราะเราเพราะราชการเราหลงทางไงหลงได้ว่ารัฐบาลนี่จะอยู่จนชั่วฟ้าดินสลาย
ครับ คือข้าราชการใดประพฤติชั่วไปเข้าข้างนักการเมือง หรือว่าทำร้ายประชาชนนี่ท่านจดไว้หมด
ไม่ใช่ทำร้ายผมไม่อยากใช้คำว่าทำร้ายคือว่า
ครับ
มีพฤติกรรมที่ไม่ดำเนินตามหน้าที่ของตัวเองแต่ไปรับใช้นักการเมืองมากกว่ารับใช้ชาติ
อ่า
มันจะมีตัวชี้วัด
จดไว้หมดแล้ว
โอ้เยอะครับ
และเดี๋ยวยังไง แล้วเดี๋ยวถ้าถ้าเมื่อไหร่ก็ตามมีการเปลี่ยน
ก็ ไม่ไม่ยังไม่ทันเปลี่ยนนะถ้าเขาผิดกฎหมายนะ เราถึงจังหวะนักกฎหมายเราก็จะฟ้อง
อ๋อ ไม่ ไม่ต้องรอให้มีการเปลี่ยนรัฐบาล
อ่ะเราก็รวมรวมไม่เยอะแต่รอให้มันสมบูรณ์ก่อน
ครับ
นะฮะอย่างเช่นผู้ว่าราชการจังหวัดจังหวัดหนึ่งจัดงานวันเกิดให้ทักษิณนี่มันไม่ใช่หน้าที่ผู้ว่าราชการจังหวัด
อ๋อ ครับ
และทักษิณก็ไม่ใช่ข้าราชการผู้ใหญ่ของเรา
อืม
ใช่ไหมฮะ
ครับ
มันมันไม่มีหน้าที่หรือว่า ผู้ว่าราชการจังหวัดจังหวัดหนึ่ง ดำเนินการในการต้อนรับ ลูกชายอดีตนักโทษ
อ๋อ
นะไปการไปตรวจน้ำท่วมทั้งทั้งที่ไม่มีหน้าที่ในรัฐเลยแต่อดีตนายกรัฐมนตรีซึ่งเป็นฝ่ายค้านฝ่ายตรงข้ามไปตรวจไม่มีใครดูแลเนี่ยอย่างเงี้ย
ครับ ครับ จนกระทั่งเขาแซวกันว่า
นะ
พญาโอ๊กมา
ฮะเนี่ยอย่างเงี้ยคือพฤติกรรมของข้าราชการที่รับใช้นักการเมืองมากกว่ารับใช้ชาติ
เตรียมไว้ให้ดี เตรียมไว้ให้ดี และอย่างกรณีที่แบบบริษัทบางบริษัทส่งนักร้องไปอย่างนี้เกี่ยวไหมฮะ
ไม่เกี่ยวกับเรื่องนี้ <laughs> ผมว่ามัน
<laughs>
มันไม่อยากไปยุ่งเรื่องพวกนี้มันเป็นเรื่อง
จิ๊บจ้อยไปเรื่องเรื่อง
คือจะว่าจริงๆมันเป็นความเลวอย่างหนึ่งของผู้นำอดีตผู้นำรัฐไม่ควรกระทำนะครับแต่ว่าผมจะไม่ค่อยยุ่งเรื่องส่วนตัวเท่าไหร่เพราะว่าอะไรที่กระทบกระเทือนความมั่นคงของชาติผมถึงจะทำ
อืม ครับ อืม ครับ ก็เอา เอาเป้าใหญ่ๆกันไว้
ครับ
นะครับ ก็มีข้อต่อมาก็คือ
ข้อต่อมาอาจจะไม่ตรงกับท่านที่ขณะนี้เราทำเนี่ย
ครับ
คือเราขั้นการสะสมกำลัง นะฮะ
สะสมกำลัง
สะสมกำลังก็คือตรงกับภาษาอังกฤษว่า concentration of forces ก็ก็เราก็จะรวบรวมพละกำลังไว้นะที่ท่านอ่านมาเป็นนี้ก็ข้อหนึ่งนะที่ว่า
ครับ
มวลมหาประชาชนเนี่ยเออก็อยู่ในขั้นนี้แหละครับขั้นนี้สะสมกำลังวันนี้เราอยู่ในขั้นนี้
ครับ อืม
สะสมกำลัง
ครับ มีตอนนี้ มีข้อไหนที่ เรียกว่า ทำสำเร็จหรือว่ากำลังจะสำเร็จแล้วบ้างไหมครับ
เราคงจะยังพูดไม่ได้เพราะว่าสถานการณ์ยังไม่มีความชัดเจน ผมอยากจะเรียนว่าการทำงานของเราเนี่ย
ครับ
ไม่ใช่สามารถที่จะกำหนดแผนงานและการดำเนินงานแบบหน่วยราชการหรือทหารได้เพราะว่า เราเป็นนักรบมือเปล่า นักรบมือเปล่าเนี่ยไม่สามารถจะบอกได้เลยว่าวันไหนจะทำอะไร
เดี๋ยวก่อนนะครับท่านครับนักรบแบบทหารเนี่ย นักรบอย่างนั้นเขามีเป้าหมายคือหมายความว่ามีมีมีกองกำลังมีอาวุธเรียบร้อย
เขามี เขามีเขามีความพร้อมในทุกเรื่องทั้งกำ
แสดงว่าวันนี้บุกมันมันมันวางแผนได้ชัดเจน
วางแผนได้เลยว่าจะใช้กำลังของเราตรงไหนนะ
อืม
บางทีมันมีมากกว่าที่จะใช้อีกใช่ไหม
แต่พอเป็นนักรบมือเปล่า
มือเปล่าต้องอาศัยสถานการณ์
แล้ว ต้องอาศัยสถานการณ์วางแผนไม่ได้
วางได้แต่วางแบบตามสถานการณ์
ตามสถานการณ์
แต่ไม่สามารถจะบอกได้ว่าพรุ่งนี้ผมจะยึดเมืองนี้ <laughs> พรุ่งนี้ทำไม่ได้
เพราะฉะนั้น ใครท่านบอกว่าท่านก่อนหน้าที่เราจะเข้ารายการกันท่านบอกว่ามีคนถามเยอะเลยว่าเราจะเอาอยัางไงต่อ
ครับ
ตอนนี้ก็คือชัดเจนแล้วนั่นคือวางแผนตามสถานการณ์
ครับ
มันอาจจะยืดเยื้อก็ได้
ครับ
หรือมันอาจจะรวบรัดก็ได้
เราพูดมาหลายครั้งแล้วว่าวางแผนตามสถานการณ์ครับ
ครับ การร่วมมือกับภาคส่วนต่างๆนะครับ เอ่ออย่างเช่นกองทัพนิรนามหน้ากากขาวล่าสุดนี้ก็เกิดสภาปฏิรูปภาคประชาชนขึ้นอันนี้ถือว่าเป็น ใครใครเป็นส่วนของใคร
ผมว่าเวลานี้ภาคประชาชนเนี่ยเขาใช้สิทธิตามรัฐธรรมนูญนะ
ครับ ครับ
เพราะฉะนั้นทุกคนที่เขาคิดอะไรได้เขาก็ทำของเขาขึ้นมา แต่ว่าหากว่า ความคิดเนี่ยมันตรงกันในเรื่องเป้าหมายหลักตรงกันหรือวัตถุประสงค์หลักตรงกันเนี่ย
ครับ
เราก็อาจจะมีการ คบกันทางข้างบ้าง
ครับ
เท่านั้นเองไม่มีอะไรครับต่างคนต่างทำครับ
เอ่อคุณผู้ชมครับผมมี ชาร์ตหนึ่งที่อยากจะให้คุณผู้ชมได้ดูกันนะครับผมไปพบ ในชาร์ตนี้ใน Facebook ของ พระนครสารซึ่งก็คงเป็นที่ชัดเจนว่าเป็นของกลุ่มคนเสื้อแดงได้มีการ ทำไว้นะครับทำให้ เห็นว่า มีการ เขาเรียกว่าวางโครงสร้างไว้ ค่อนข้างจะชัดเจนเรียกว่าขนาดเรายังไม่รู้เลยแต่ว่า มีการทำให้เรารู้ว่าอ๋อเรานี้อยู่ในส่วนไหน นะครับ บนหัวเลยเนี่ยนะครับคือจริงๆแล้วมันมันเริ่มมาจาก การชุมนุมของสวนยาง นะครับที่ภาคใต้และก็มีการตั้งข้อสังสงสัยสังเกตกันว่าม็อบสวนยางการชุมนุมของสวนยางนี้ ใครอยู่เบื้องหลังกันแน่และเป้าหมายนั้นจะไปถึงไหนนะครับก็มีคนทำให้เสร็จสรรพเลยบนสุดเลยนะครับ ประชาธิปัตย์ นะครับแล้วก็แยกออกมาเป็นสองขา ขาหนึ่งนะครับทางซ้ายมือของจอนะครับก็คือม็อบสวนยาง นะครับวงเล็บข้างล่างก็คือปลุกปั่น ในภูมิภาคมวลชนจะต้องได้ห้าร้อยคน ทางขวามือก็เป็นม็อบสวนลุมปลุกปั่นในกรุงเทพมวลชนสองร้อยคนนะครับม็อบสวนยางแบ่งออกมาเป็น ถ้าในภาพนี้ก็คือห้าขานะครับนครพระนคร นครศรีธรรมราชสสวิทยาแก้วพลาไดดูแลนะถ้าถ้ามองอย่างนี้นะครับพัทลุงนิพิษอินทรสมบัติระยองสาธิตปิตุเตชะชุมพรชุมพลจุลไสยสุราษฎร์สุเทพเทือกสุบรรณสงขลาถาวรเสเนียมและพอมาถึงทางขวาบ้าง ลากมาจากม็อบสวนลุมนะครับก็มีสันติอโศกมีจำลองศรีเมืองแล้วก็ขวาสุดเลยกองทัพประชาชนมีไทยกรพลสุวรรณนะครับ เอ่อและก็ ลงมาอีกทางซ้ายมือนะครับเป้าหมายทั้งซ้ายทั้งขวาลากมาอยู่ที่ อยู่ที่เป้าหมายก็คือการปิดประเทศ การปิดประเทศของเขานะครับสี่บรรทัดสุดท้ายเล็กๆนะครับพกอาวุธในที่ชุมนุมทำร้ายกันเองเพื่อโยนความผิดให้รัฐ ตัดเส้นทางคมนาคมเส้นทางขนส่งของประเทศเพื่อทำลายเศรษฐกิจสร้างความเกลียดชังระหว่างเจ้าหน้าที่รัฐกับประชาชนด้วยข้อความอันเป็นเท็จพยายามทำให้รัฐไทยเป็นรัฐที่ล้มเหลวประเทศถูกตัดขาดจากโลกภายนอกนะครับส่วนตรงขวามือข้างล่างเกือบจะสุดแล้วนะครับก็บอกว่าเป็นกระบอกเสียงเป็น ground war ก็คือมี Blue Sky กับ T News ส่วน Air War Air War ก็มี Facebook กับ Twitter นะครับก็คือใช้งานทั้งภาคทีวีเอ๊ะแต่แปลกแปลกแปลกกลับไม่มี เอฟ เอ็ม ไม่มี เอฟ เอ็ม นะพลาดไปนะพระนครสารนะแล้วก็ Air War ก็คือ Facebook กับ Twitter นะครับไม่มีอีเมลก็คือการใช้ในโซเชียลมีเดียต่างๆท่านมอง โครงสร้างอย่างนี้ที่เขาเขียนมาให้เราว่าอย่างไร
ประการแรกก็ขอบคุณที่ทำให้รู้ว่าเราอยู่ตรงไหน ประการหลังก็อยากจะ
เดี๋ยวก่อนนะอันนี้ท่านไม่ได้ท่านไม่ได้รู้เรื่องกันอันนี้เลยใช่ไหม แล้วถ้ามองงี้เอ๊ะประชาธิปัตย์เขียนหรือเปล่า
<laughs> ไม่ทราบ
นะ
ผมไม่ทราบว่าใครเขียนประการแรกก็ขอบคุณที่รู้ว่าเขามองว่าเราอยู่ตรงไหนทั้งที่ผมก็ไม่รู้มาก่อนว่าผมอยู่ตรงไหน
ครับ
ประการที่สองก็ขอขอฟ้องนายของคนที่ทำเนี่ย
ครับ
ว่าพวกเนี้ย ยกเมฆนะครับ
อันนี้คือยกเมฆ
ยกเมฆไร้สาระประชาธิปัตย์เนี่ยเขาอยู่ข้างผมเขาไม่เคยมาคุมผม มันเป็นหน่วยข้างเคียงกัน นะครับเอาชัดๆเอาหน่วยใหญ่ๆนะฮะ
เออคือหมายถึงว่าเขาไม่ได้อยู่บนหัวเราเขาไม่ได้อยู่บนหัวของกองทัพประชาชนขั้วระบอบทักษิณ
ไม่ได้อยู่หัวเรา ครับ สั่งผมไม่ได้แล้วก็ผมก็สั่งเขาไม่ได้ครับ
อืม
แล้วก็ไม่เคยมีอะไรที่จะไอ